ได้คูณเพิ่มมาอีกแต่เฮ้ยแปดพันหกร้อยสี่สิบโอ้ยกลับจะจากลากันที่สองหมื่นนะคุณผู้ชมแต่มันไปสามหมื่นเว้ยเฮ้ย โอ้ยเกือบ
เตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เขาลบรักทั้งหลายนะ <laughs> เล่นมุกนิดนึงก็กลับมาพบผมเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Lucky Neko นะครับผมเกมแมวอีกแล้วนะฮะเพราะว่าเกมแมวมันจัดคูณมาให้ผมเยอะนะครับเลยเล่นบ่อยกันหน่อยไปเริ่มต้นกันเลยวันนี้เอาทุนมาที่ หนึ่งพัน นะครับคุณผู้ชมแต่ว่าผมจะ ล่าให้ได้สัก สองหมื่น สองหมื่น ครับนี่แล้วก็จะทำหาวายนะฮะวันนี้ วายมันเป็นสัญลักษณ์ Y ที่เอ่อแทนที่สัญลักษณ์ได้ทั้งหมดยกเว้นแค่ scatter ตัวนี้นะครับนี่นี่นี่ตัวนี้ครับแทนไม่ได้นะครับแล้วทำไมผมถึงโปรดปราน Y มากที่สุดแล้วก็ก็ไปเล่นกันเลยแล้วกันจะได้รู้ ไปฮะ bet เอ่อ bet สามสิบดีกว่า สามสิบก่อนนะครับยังไม่หนักมากเกินไป Y เป็นสัญลักษณ์ feature พิเศษอย่างที่อ่านกันไปเมื่อกี้นะครับมันแทนได้ทุกตัวเนาะถ้าเกิดมันหล่นลงมาเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะนี่นะครับมีสิทธิ์ที่จะได้แจ็คพอตแตกอย่างแน่นอนผมพูดเลยแล้วก็ ทำไมผมถึงเรื่องเกมแมว Lucky Neko แมว น้องแมวเนี่ยครับจะเป็นตัวคูณนะ น้องแมวโผล่มาเยอะยิ่งได้คูณเยอะก็ยิ่งบวกเงินรางวัลเยอะเข้าไปอีกสิครับ อือหือหุย เอ้ย แตกพันสามเจ็ดสิบสี่โอ้เจ็ดสามเจ็ดสี่แทงหวยลูกงวดนี้เลยเลขสวยจัดโอ้อยู่ดีแตกหนักมาเฉยแบบเหวอเหวอไปทีนึง เฮ้ยมาเร็วกันนะ อ่ะไปต่อเลยยกยาวอย่างนี้ขอให้ได้บึ้มบึ้มอย่างนี้อีกนะเว้ย คลิปนี้เนี่ยผมก็เล่นเพื่อความบันเทิงส่วนตัวผมเองเท่านั้นนะครับไม่ได้แนะนำให้ทำตามแต่อย่างใดเลยนะเด็กที่มีอายุน้อยกว่าสิบแปดปีควรจะรับคำแนะนำด้วยนะครับโอ้นี่นี่นี่บอกแล้วจุดเด่นของ Lucky Neko นี่แมวคูณแมวคูณจัดคูณไหมก็ได้มาอีก สามพันร้อย โอ้โหแม่งพูดตัวเลขไม่ถูกเลยถึงก็ลนไปเลยนะครับ สามพันสองร้อยสี่สิบ เออ เฮ้ยแป๊บๆผมหมื่นหนึ่งแล้วคุณผู้ชมเอายังไงอ่ะผมพูดไปตั้งแต่ต้นคลิปนะผมจะล่าสองหมื่นเว้ย จริงๆก็ซื้อฟีเจอร์ได้เลยนะเนี่ย แต่ว่าดวงก็ดีอยู่แล้วไม่ไม่ต้องไม่ต้องซื้อแล้วมั้งหรือไงดี เอ้ยเดี๋ยวซื้อให้คุณผู้ชมหน่อยดีกว่าอ่ะซื้อโชว์กันไปเลยแล้วกัน ได้ไหมเจ็ดพันสองครับครับครับบึ้มบึ้ม ต้องอย่างนี้ดิเว้ยเพื่อน อู้แล้วยังไหลต่อไปด้วยนะคูณไปที่หกได้มาทั้งหมด เจ็ดพันหกร้อยห้า นะครับคุณผู้ชมโอ้โห โคตรรักแมวเลยว่ะซื้อแมวมาเลี้ยงดีกว่าพรุ่งนี้ ตายแล้วโดนเมียด่าแน่เลยกูงานนี้ หมื่นแปดแล้วแป๊บๆจะสองหมื่น สองหมื่นผมจากเลยนะผมไม่อยู่ต่อนะจริงๆเราต้องรู้จัก limit นะครับคุณผู้ชมแต่ก่อนจะถึง สองหมื่นเนี่ยผมขอเน้นย้ำก่อนเลยนะครับว่าน้องๆหนูๆคนไหนที่อายุไม่ถึงสิบแปดปีก็ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองกันด้วยเน้นย้ำเลยนะว่า ควรได้รับคำแนะนำและคำปรึกษาจากผู้ปกครองนะครับวัยรุ่นนะจ๊ะ อือหือแตกหนักแตกดีจริงๆแตกเบาก็มีนะครับแต่ขอให้แตกก็ถือว่าดีใจแล้วยังไม่ได้ซื้อฟีเจอร์เลยก็จะถึง สองหมื่น ซะแล้วเป็นไง คนมันดวงเฮงอ่ะ โอ้อย่าเพิ่งหมั่นไส้ผมนะเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะมาแช่งผมกันอีก <laughs> โอ้โหวายไหลดีอ่ะ น้องแมวลงมาคูณหน่อยไหมสักสักสองสักสี่ไป นี่ทำโอ้โห มาแต่ว่าไม่คูณนะครับ <coughs> โอ้ยขอไป <coughs> ขอไปด้วยครับคุณผู้ชมวายมาสองก็คูณได้น้องแมวมาอีกสอง อย่างนี้ต้องบึ้มเปล่าอย่างนี้ต้องบึ้มเปล่าวายมาอีกแล้ว น้องแมวลงมาคูณอีกสักตัวมาลูกไป มีเปล่า ไม่มีนะครับเป็นแจ็คพอตแตกส่งท้ายไปเงินรางวัล หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ นะครับผมแล้วก็ถึง สองหมื่นเก้าร้อย เฮ้ย เดี๋ยวนะผมลงทุนมา หนึ่งพัน เนี่ยแต่ก่อนตอนนี้ผมกำไรอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ผมเอาอีก ไปต่อคุณผู้ชมยังไม่จบยังไม่จบ ขอแจ็คพอตแตกอีกสักทีนึงเหอะมันต้องดวงดีอยู่แล้วมันมาถึงขนาดนี้แล้วอ่ะใครจะไปดวงเกลือ เพราะผมกะจะเอากำไรแบบ สองหมื่น เน้นๆไปเลยนี่เป็นยังไง ได้คูณเพิ่มมาอีกแต่เฮ้ยแปดพันหกร้อยสี่สิบโอ้โหกลับจะจากลากันที่ สองหมื่น นะคุณผู้ชมแต่มันไป สามหมื่น เว้ยเฮ้ย โอ้ยเกือบหมื่นทำไมไม่ให้หมื่นไปเลยอ่ะ โอ้ยแต่ก็หวานเจี๊ยบแล้วนะคุณผู้ชมตอนแรกกะจะเลิก สองหมื่น อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปใช่ไหมแต่ว่าได้มาอีก หนึ่งหมื่น เป็นโบนัสนะครับหวานเจี๊ยบแบบอื้อหือนึกว่ากินในเนี่ยไอ้น้ำน้ำอะไรวะเก๊กฮวยอ่ะเก๊กฮวยผสมมะตูมอ่ะไง น้ำเชื่อมไปเยอะๆนั่นก็ขอจากลาไปเพียงเท่านี้ก่อนครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ผมพอเป็นเท่านี้แล้วสวัสดีครับ